สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไส้อั่ว
เตาค่ะ
เตาอะไรนะคะ
ตายแล้ว เตาอะไร
เตาอะไรคะ ค่ะ ดูพี่คิมสิคะ อร่อยอร่อย ไส้อั่วเตาหลวง
อร่อยมากเลย
อร่อยมากนะคะ
เวลากิน
ฟินมากเลย
ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะ
ค่ะ
ต้องกินคำหนึ่งแล้วก็เครื่องเคียง
แล้วก็เครื่องเคียงนะคะ พี่คิมเป็นไงคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาเหนือใช่ไหมคะ เราก็ต้องมากินอาหาร
ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่เลย
ของเขานะคะ คือข้าวซอย งั้นเหมือนกับเรามาไม่ถึงนะคะ เอาล่ะ สุดหล่อของเรานะคะ เอาละค่ะ ป้าติ๋มแม่แตนจบการรายงานข่าวแค่นี้นะคะ ข้าวซอยค่ะ ลำแต๊ๆ ลำขนาดเจ้า